อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้กูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่เราได้เจอกัน ครูคิดว่านักเรียนทุกคนคงจะสบายดี ตอนนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเรียนตามใบงานที่ครูแจก เรามาดูในใบงานที่ 2 ใบงานที่ 2 ก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับการจัดกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ในใบงานนี้มีอยู่ 2 ข้อที่ให้นักเรียนทำ ข้อ 4 นี้ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นข้อ 1 ข้อ 5 นี้ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นข้อ 2 ข้อ 1 เขาให้ทำยังไง ข้อ 1 ก็คือ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ แล้วจัดกลุ่มสัตว์โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ ชื่อสัตว์ที่เขาให้มาก็มีปลาฉลาม ปลาเสฉวน ฟองน้ำแก้ว จนกระทั่งถึงซาลามานเดอร์ จากชื่อสัตว์ที่เขาให้มาข้างบน นักเรียนก็ไปตอบ มีคำถามอยู่ 2 ข้อ ข้อ 1 สัตว์มีกระดูกสันหลังได้แก่ 2. สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังได้แก่ นักเรียนก็ไปเอาสัตว์ที่เขาให้มาข้างบน และก็แยกสัตว์ไหนที่มีกระดูกสันหลัง นักเรียนก็ใส่ลงไปในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ถ้าสัตว์นั้นไม่มีกระดูกสันหลัง นักเรียนก็ใส่ลงไปในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ข้อ 2 เขียนชื่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังให้ตรงกับลักษณะที่กำหนดข้อละ 3 ชนิด มีทั้งหมด 5 ข้อนะข้อ 1 เขาถามว่า สัตว์เลือดเย็น เช่น นักเรียนก็เขียนสัตว์เลือดเย็นมีอะไรบ้าง ข้อ 2 สัตว์ที่มีกระดูกเบาและกลวง มีขนเป็นแผง เช่น อะไรบ้าง ข้อ 3 สัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในร่างกายและออกลูกเป็นไข่ เช่น อะไรบ้าง ข้อ 4 สัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกร่างกายและออกลูกเป็นไข่ เช่น มีอะไรบ้าง ข้อ 5 สัตว์ที่มีสีขา ผิวหนังแห้งและมีเกล็ดแข็งปกคลุมลำตัว เช่น มีอะไรบ้าง จากข้อ 1 ถึงข้อ 5 ให้นักเรียนบอกมาสัก 3 ชนิดเท่านั้น ครูคิดว่า ใบงานที่ 2 เป็นใบงานที่ไม่ยาก นักเรียนสามารถที่จะทำได้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์